ตอนที่ ยี่สิบเก้า ชื่อตอนว่า มังกรดำฟื้นตัว หลินเฟิงพันเอื้อมมือออกมาและชี้ไปที่มัน เขาแน่ใจพอสมควร และก็มีคำอธิบายจำนวนหนึ่งปรากฏขึ้นบนนั้น น้ำยาเร่งการเจริญเติบโตระดับกลาง เพิ่มสารอาหารให้กับพืช โดยการเร่งวัฏจักรการเจริญเติบโตของพืช ลดระยะเวลาในการให้ดอกออกผล ให้ระยะเวลาสั้นลงมาก หลินเฟิงมองไปที่มัน และก็โยนเข้าไปเก็บในแหวนมิติ จากนั้นก็เดินออกไป หลังจากนั้นสักพัก หลินเฟิงก็เดินเข้าไปในบ้าน เมื่อมองไปยังอาคารสองชั้นที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่มันยังไม่ได้ตกแต่ง ซึ่งเต็มไปด้วยรอยร้าว หลินเฟิงก็รู้สึกอึดอัดนิดหน่อย ครอบครัวของหลินเฟิงเคยเป็นคนในหมู่บ้าน โชคดีที่พ่อแม่ของเขาเลี้ยงไก่หลายตัว และปลูกพืชเอาไว้มากมาย จึงส่งเขาไปเรียนมหาวิทยาลัยได้ และตอนนี้หลินเฟิงก็สามารถหาเงินได้มากมาย ถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะ จนส่งบ้านหมด แต่หลินเฟิงก็อยากให้พ่อกับแม่ของเขาได้ใช้ชีวิตที่สุขสบาย ฉันให้พ่อแม่เลี้ยงดูมาตลอดหลายปี ถึงเวลาที่พวกเขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายบ้าง เมื่อทุกอย่างจบลงแล้ว ฉันจะตกแต่งบ้านเป็นอย่างแรก หลินเฟิงพันคิดขึ้นมาในใจ จากนั้นหลินเฟิงก็ตรงไปที่ห้องของเขา เขาขอให้เซียวเหยและซานหลงช่วยปกป้อง จากนั้นเขาจึงนั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียง และเรียกมังกรดำออกมา มังกรดำ นายได้ยินฉันไหม มังกรดำ นายเป็นยังไงบ้าง หลินเฟิงพันกล่าวถามออกไป นายท่านมีอะไรให้ข้ารับใช้งั้นหรือ จากนั้นสักพัก เสียงที่ดูอ่อนล้ามากๆ ก็ได้ดังขึ้นมาในจิตใจของหลินเฟิง เสียงนี้ราวกับแสงเทียนที่อยู่ท่ามกลางลมพัดที่โหมกระหน่ำ เพียงแค่คุณเป่ามันเบาๆ มันก็คงจะดับลงได้ในทันที นายเป็นอย่างไรบ้าง เหมือนฉันจะมีหนทางช่วยนายแล้ว หลินเฟิงพันกล่าวขึ้น พร้อมกับนำน้ำยาออกมาหนึ่งขวด เปล่าประโยชน์นายท่าน เลือดนี้มีพลังมากเกินไป มันครอบงำและทำลายร่างกายของข้าลงเรื่อยๆ ยานี้ไม่มีผลต่อข้าที่กลายมาเป็นร่างสัตว์วิญญาณ มังกรดำมองดูและกล่าวขึ้น ไม่ ขวดนี้มันต่างไปจากอันก่อน ถ้านายไม่ยอมเชื่อฉัน ฉันก็จะเปิดมันให้นายดู หลินเฟิงพันเอ่ยออกมา พร้อมกับเปิดขวดยาสีแดง เสียงเปิดขวดพันดังขึ้น ทันใดนั้นก็มีกลิ่นหอมพิเศษบางๆ กระจายออกมา แต่กลับให้ความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก แม้แต่ในตอนที่หลินเฟิงสูดดมมันเข้าไป เขาก็ยังรู้สึกว่าพลังวิญญาณในร่างกายของเขากำลังปั่นป่วน ทั้งเซียวเหยและซานหลงต่างก็ร้องคำรามออกมา จนทำให้ห้องของหลินเฟิงต้องสั่นสะเทือน เสี่ยวเฟิง ลูกเป็นอะไรไหม ลูกทำอะไรในห้องนั้นน่ะ จากนั้นสักครู่พ่อของหลินเฟิงก็เดินออกมา และเคาะประตูห้องของเขา โอ้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ผมแค่ตื่นเต้นไปหน่อย หลินเฟิงรีบปิดปากของเสี่ยวเหยและซานหลง พร้อมกับเอ่ยออกไป อืม พักผ่อนซะ แม่ของลูกและพ่อจะออกไปทำงานข้างนอกแล้วนะ เมื่อกล่าวจบ พ่อแม่ของหลินเฟิงก็ได้ออกไป ในตอนนั้นหลินเฟิงก็มองไปที่เสี่ยวเหยและซานหลง ที่ขณะนั้นทั้งคู่กำลังตัวสั่นอย่างไม่ตั้งใจราวกับว่าเลือดในร่างกายของพวกเขากำลังเดือดพล่านและร้องคำราม พร้อมกับกู่ร้องออกมาเสียงดัง ดวงตาของพวกมันเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น สิ่งนี้ยังไม่สามารถมอบให้กับพวกนายทั้งคู่ได้ในตอนนี้ ตอนนี้ชีวิตของมังกรดำกำลังถดถอยลง เลยจำเป็นต้องใช้กับมันก่อน พวกนายจะได้รับในอนาคตอย่างแน่นอน หลินเฟิงพันกล่าวออกไป ได้เจ้านาย จากนั้นซานหลงและเซียวเหยก็ตอบออกไปอย่างไม่เต็มใจนัก พวกมันทั้งคู่รู้สึกถึงความสำคัญของน้ำยาขวดนี้ได้ด้วยตัวของพวกมันเอง หลังจากที่กินมันเข้าไปแล้ว พวกมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์จิตวิญญาณระดับกลาง นายท่าน มันแตกต่างจากคราวก่อนมาก กระดูกของข้าเต็มไปด้วยความกระหายมัน ในตอนนี้มังกรดำก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของหลินเฟิง มังกรดำในตอนนี้ไม่เหมือนกับมังกรดำในครั้งก่อน อารมณ์ของมันช่างหดหู่และดวงตาก็ดูมืดมน นอกจากนี้ทั่วทั้งตัวของมันก็ยังบาดเจ็บ ไม่รู้ว่ามีเกล็ดหลุดออกมาด้วยหรือไม่ พละกำลังและแรงของมังกรในขณะนี้ก็ดูแย่ราวกับงูป่วย แสดงให้เห็นว่ามันอ่อนแอมากแค่ไหน สิ่งนี้เป็นเพราะเลือดมังกรที่แท้จริงที่แข็งแกร่งเกินไป จนทำลายร่างกายของตัวมันเอง ลองกินมันดูแล้วมาดูว่ามันจะได้ผลหรือไม่ หลินเฟิงพันเอ่ยออกมา หลินเฟิงไม่ได้คาดหวังว่าน้ำยานี้จะส่งผลอะไรมากมายหรือไม่ ตราบใดที่มันสามารถช่วยชีวิตของมังกรดำและทำให้มันต้านทานการทำลายของสายเลือดมังกรที่แท้จริงได้ เขาก็รู้สึกพอใจแล้ว ขอรับนายท่าน มังกรดำพันกล่าวออกมา พร้อมกับกลืนน้ำยาวิวัฒนาการขั้นกลางลงไป มังกรตัวมหึมาพันร้องเสียงลากยาว และมังกรดำก็มองขึ้นไป และร้องเสียงลากยาวออกมาราวกับฉากเวทมนต์ที่ปรากฏขึ้น หลังจากกลืนน้ำยาวิวัฒนาการขั้นกลางเข้าไปแล้ว มังกรดำก็เริ่มเปลี่ยนไป ตั้งแต่ตัวและเกล็ดที่เหลืออยู่ รวมถึงหนวดที่ร่วงลงมา จากนั้นเกล็ดและหนวดก็งอกออกมาใหม่ แม้แต่เขาบนหัวของมันก็ยังใหญ่ขึ้น อุ้งเท้าทั้งสองที่มีตั้งแต่แรก ตอนนี้ก็ดูแข็งแกร่งมากขึ้น กรงเล็บทั้งสี่กลายเป็นสีเงาดำ ให้ความรู้สึกเย็นชา เกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่หัวจรดหาง เหมือนกับการเปลี่ยนไปหมดทั้งตัว หลังจากที่รอการเปลี่ยนแปลงให้เสร็จสิ้น หลินเฟิงก็พบว่ามังกรดำดูแข็งแกร่ง และก็สง่างามมากขึ้น และพลังมังกรนั้นก็แข็งแกร่งมากขึ้น เสี่ยวเหยและซานหลงต่างก็หมอบลงบนพื้น พร้อมกับก้มหัวลง และส่งเสียงร้องครวญครางออกมา เดิมทีร่างกายของซานหลงนั้น ก็มีส่วนประกอบของสายเลือดมังกรทางตะวันตกที่ไม่บริสุทธิ์ แต่มันก็ยังสามารถต้านทานต่อพลังมังกรของมังกรดำได้ แต่คราวนี้กลับไม่เป็นอย่างนั้น แต่แม้ว่าซานหลงจะถูกกดด้วยพลังของมังกรนี้ มันก็ยังไม่ยินยอมและร้องคำรามที่จะพยายามฝืนแรงกดดันของพลังมังกรนี้ ถึงอย่างนั้นหลินเฟิงก็พบว่าซานหลงนั้นยังได้รับแรงกดดันเบาบางที่คล้ายกับมังกร แต่เทียบไม่ได้เลยกับมังกรดำที่อยู่ตรงหน้า นอกจากนี้เกล็ดทั่วทั้งตัวของมังกรดำก็กลายเป็นเหมือนกับหนามและเงามากขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ ขอบคุณมากๆ นายท่าน ในที่สุดมังกรดำก็ฟื้นตัวแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้ก้าวข้าม เป็นสัตว์จิตวิญญาณระดับกลาง มังกรดำพันกล่าวออกมาอย่างละอายใจ ไม่เป็นไร ตอบมาสิว่า ตอนนี้นายใช้พลังได้มากแค่ไหน หลินเฟิงพันถามออกไป สามารถจัดการกับพลังระดับ บี ธรรมดา แต่หากใช้พลังมากเกินไป การกัดกร่อนของสายเลือดนี้ ก็จะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง มังกรดำพันเอ่ยขึ้น ถ้ากล่าวว่ามังกรที่อ่อนแอที่สุด ได้กลายมาเป็นสัตว์จิตวิญญาณขั้นต่ำที่เทียบเท่ากับพลังของมนุษย์ที่แข็งแกร่งสักคน แต่เลือดของมังกรที่แท้จริงในตัวของมังกรดำกลับไม่ได้เป็นของมันจริงๆ มันจึงสามารถใช้การหลอมละลายและปลุกขึ้นมาได้เฉพาะส่วนของมันเท่านั้น เปรียบได้กับเศรษฐีที่มีเงินหลายล้าน แต่เงินพวกนั้นกลับถูกแช่แข็งเอาไว้ ให้หยิบออกมาใช้ได้เพียงไม่กี่พัน นอกจากนี้ดูสิ ยังมีผลเลือดมังกรอยู่ที่นี่ นายคิดว่ามันมีประโยชน์กับนายไหม หลินเฟิงเอาผลเลือดมังกรแดงออกมาจากแหวนมิติของเขา ผลไม้นั้นมีสีแดง และยังมีหมอกควันสีแดง ซึ่งดูคล้ายกับมังกรอยู่ภายใน ผลเลือดมังกรงั้นหรือ เมื่อมังกรดำและซานหลงเห็นผลไม้นั้น ทั้งคู่ต่างก็แสดงความอยากได้ออกมา ลืมมันไปซะ ยกมันให้กับซานหลง ข้าขอแค่น้ำยาวิวัฒนาการ เอาผลเลือดมังกรให้มันไปเถอะ มังกรดำพันกล่าวขึ้น แน่นอนว่าทั้งคู่ต่างก็สนใจผลเลือดมังกร จากการที่แสดงออกมาอย่างกระตือรือร้น ถ้าดูจากประโยชน์ที่จะได้รับจากผลเลือดมังกร มันน่าจะเหมาะกับซานหลงมากกว่า